ศึกดาวรุ่งสอเปรมบุตรนัดปฐมฤกษ์ครับที่เวทีมวยรังสิตนะครับทีมงาน เพชรยินดีนะครับร่วมกับศึกดาวรุ่ง เพชรยินดีอีสานนะครับแล้วก็มาจากศึกดาวรุ่งของพอหลักบุญนะครับโอ้โหประสานคู่มวยเล็กๆเด็กๆนะครับ สนับสนุนมวยเด็ก นะครับที่จะไปสานต่อในศึกมวยมันสนั่นเมืองเอ็กพอหลักบุญนะครับนี่คือศึกดาวรุ่งสอเปรมบุตรนัดแรกครับวันศุกร์ที่เก้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับถ่ายทอดสดแอปพายทีวีนะครับ แปดคู่รวดเลยนะครับถ่ายยาวๆเลยนะครับมวยเริ่มชกที่เวลา สิบหกจุดหนึ่งห้า น.หรือว่า สี่โมงสิบห้า นะครับเริ่มชกนะครับจะมาจบอยู่ประมาณสองทุ่มฮะไม่เกินสองทุ่มครึ่งอย่างแน่นอนนะครับหนึ่งในนั้นมีมันสมองของผมประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็มีคู่มวยแปดคู่นะครับ น้ำหนักเล็กๆเด็กๆเลยนะครับคู่ที่หนึ่งครับเพชรภูผาอึ่งอุบลเจอกับเพชรชาญชัยแบงค์ทองคำใต้เพชรบุรี ชั่งสามสิบสองกิโลกรัมนะครับคู่ที่สองครับไฮไลท์ครับนายกปานอึ่งอุบลนะครับชิงทุนการศึกษา สองแสน บาทกับก้องพิภพเล็กสรจรินหรือว่าก้องพิภพเล็กสิทธิ์สารวัตรหนึ่งครับหน้าเสือตัวเงินของเสียเช นะครับเสียเชชอโชคเจริญเก้าแปดนี่ครับ ก้องพิภพเล็ก สรจริน พิกัดที่ยี่สิบเจ็ดกิโลกรัมนะครับคู่ที่สามครับฟัดกันมาตั้งแต่เด็กๆเล็กๆครับโชคชัยเล็กชอโชคเจริญเก้าแปดฟาร์ม นะฮะเจอกับเพชรตั้งใจบัสทุ่งเขาหลวงมวยคู่นี้ครับหวดกันมาตั้งแต่รู้สึกว่าจะประมาณหกรอบหกครั้งนี่แหละครับพลิกไปพลิกมาตลอด นะครับ สมัยก่อนโชคชัยเล็กก็ชื่อเจ้าดินระเบิดนะครับสิทธิ์คุปุ นะฮะ คู่ที่สี่ครับยกขาวไทยพี่น้องหมูกระทะทะเลเผานะครับ พิกัดสี่สิบสองกิโลกรัมกับเลื่อมพลอยคูเอมวยไทยยิมนะฮะคู่ที่ห้านะครับยอดประกรณ์สิทธิ์สารวัตรหนึ่ง นะครับยอดประกรณ์คือใครเดี๋ยวผมมาบอกนะครับเดี๋ยวผมมาบอกในช่วงทัศนวิจารณ์ นะครับเจอกับเพชรท่าหลวงเกียรติจำรูนนะครับสี่สิบเอ็ดกิโลกรัม นะฮะ คู่ค้ำในรายการครับเฟอร์รารี่แบงค์ทองคำใต้เพชรบุรีครับต่อน้ำหนักครึ่งกิโลกรัมให้กับลำน้ำมูลเล็กบัตทุ่งเขาหลวง นะครับคู่ที่เจ็ดรองคู่เอกครับเด่นณัฐพงษ์ทรายมูลสนุกเกอร์ นะครับเจ้าเจอครับเจอกับชาติเสืออกิจเกษมพิกัดสี่สิบเอ็ดกิโลกรัม นะครับปิดท้ายคู่เอกนะครับคู่เอกนะครับสดๆมาจาก ศึกเพชรยินดีเลยครับฟ้าสว่างทรายมูลสนุกเกอร์ครับเจอกับอัจฉริยะออูดอุดรนี่คือแปดคู่ในศึกดาวรุ่งสอเปรมบุตรนะครับนัดปฐมฤกษ์นัดแรกนะครับ เป็นมวยเด็กๆเล็กๆนะครับต่อไปนี่จะจัดทุกวันศุกร์เด็กๆเล็กๆนะครับเริ่มชกที่สี่โมงเย็นนะครับให้ไปจบก่อนอ มวยวันแล้วกันนะฮะจะได้มีไม่มีข้อกล่าวหานี่คือการสนับสนุนของ อ มวยเด็กในทีมงานของ ทีมงานของพอหลักบุญนะครับพอหลักบุญนะครับก็มีพี่พี่วุฒินะครับเสียวุฒิพอหลักบุญนะครับให้การสนับสนุนรายการนี้ นะฮะในหัวศึกของศึกดาวรุ่งสอเปรมบุตรนะครับครบถ้วนกระบวนความนะครับก่อนที่จะเข้ามาทัศนวิจารณ์มวยรักมวยชอบนะครับ ศึกดาวรุ่งสอเปรมบุตร นะครับ วันนี้นะครับ ใครอยากเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับอยากรู้ข้อมูลเด็ดๆนะครับแอดไปที่ แอท เจ็ดเจ็ด เอส พี นะครับบอกว่าโอโคราชแนะนำมานะฮะ ข้อมูลมวยอยู่ในนั้นทั้งหมดนะครับพิเศษสุดครับฟังลายเสียงฟรีจากทีมงานพี่ขอสุโขทัยนะครับ มาฮะแปดคู่เน้นๆนะครับศึกดาวรุ่งสอเปรมบุตรมวยเด็กๆเล็กๆนะครับถ่ายทอดสดทางแอปพายทีวีนะครับใครยังไม่มีแอปพายทีวีรีบไปโหลดนะครับอ่า อ่าโหลดแอปพายทีวีนะครับดูในแอปเหมือนดูในเวที delay แค่สองวิแค่นั้นเองนะครับอย่าลืมมาเป็นครอบครัวเดียวกันแอดไปที่ แอท เจ็ดเจ็ด เอส พี บอกว่าโอโคราชแนะนำมาข้างหน้ามีแอดด้วยนะครับ คู่ที่หนึ่งครับเพชรภูผาอึ่งอุบลเจอกับเพชรชานชัยแบงค์ทองคำใต้เพชรบุรีสามสิบสองกิโลกรัมมวยคู่นี้ นะฮะเคยชกกันมาแล้วนะครับใน นัดที่ผมจัดนะครับที่อำเภอคงจังหวัดนครราชสีมาคู่นี้นะฮะ พลิกประมาณสี่ช่วงตัว ทุกยก พลิกประมาณสี่ช่วงตัวทุกยกนะฮะ ทุกยกทุกยกชิงดำยันยกห้า นะครับชิงดำกันยันยกห้านะครับ แล้ว เจ้าเพชรชานชัยอาศัยลูก หุ่นร่างกายนะครับเบียดชนะไป วันนั้นไม่ได้ชั่งวันนี้มาชั่ง นะครับน้ำเลี้ยงหน้าเสือตัวเงินไม่หนีกันมวยเด็กไม่มีมันยานะครับเจ้าเพชรชานชัยคือแฝดเพชรวันชัยคู่นี้นะครับส่วนตัวผมชอบไปที่เจ้าเพชรชานชัยบูดูดันหัวจิตหัวใจดีนะครับเพชรภูผาฝีมือเหลี่ยมตัวดีแต่ตัวเล็ก นะครับคู่ที่สองชิงแชมป์กันที่ ชิงเงินรางวัลกันที่ สองแสน บาทนะครับนายกปานอึ่งอุบลนะครับเจอกับก้องพิภพเล็กสรจรินนะครับคู่นี้ต่อยกันมาหลายครั้งแล้วนะครับไปไปต้นต้นนายกปานไปก่อนนะครับไปไปก้องพิภพเล็กนี่เบียดเอียดอาร์ตเลย นะครับวันนี้ส่วนตัวผมชอบไปที่นายกปานครับต่อยทรงกรุงเทพ นะครับเตะพับเตะคานะครับชัดเจนกว่านะครับชอบไปที่นายกปานอึ่งอุบล นะครับคู่ที่สามครับโชคชัยเล็กชอโชคเจริญเก้าสิบแปดนะครับ ยี่สิบแปดจุดห้า กิโลกรัมเจอกับเพชรตั้งใจบาสทุ่งเขาหลวงนะครับคู่นี้ก็ต่อยกันมาหลายครั้งแล้วนะครับเบียดทุกยกนะครับพลิกทุกยกด้วยนะครับ ส่วนตัวต้นๆไปก่อนนี่เพชรตั้งใจไปปลายนี่โชคชัยเล็ก ฝีมือเหลี่ยมตัว นะครับวันนี้ผมชอบไปที่เจ้าเพชรตั้งใจครับ นะฮะเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับสมัยก่อนก็เพชรจิ๋วโอโคราชนะฮะเพชรตั้งใจนะครับฝากพรรคพวกฝาก ทีมงานสนับสนุนนะครับผลักดันนะครับให้น้องไปอยู่ค่ายดีๆนะฮะ คู่ที่สี่ครับหยกขาวไทยพี่น้องหมูกระทะทะเลเผากับเหลี่ยมพลอยครูเอมวยไทยคู่นี้ผมชอบส่วนตัวนะครับหยกขาวฝีมือเตะหนักต่อยแรงนะครับกระดูกน้อย ครูเอเหลี่ยม เหลี่ยมพลอยครูเอมวยไทยนะครับเหลี่ยมพลอยนี่กระดูกการผ่านเบอร์มวยนี่ใช้ได้ เดิมทีก็เป็นเจริญศักดิ์เล็ก นะครับเจริญศักดิ์เล็กสอเฮงเจริญ นะครับคู่นี้ ส่วนตัวนะครับผมชอบไปที่เหลี่ยมพลอยครับอาวุธหนักแรงกว่า นะครับคู่ที่ห้าครับยอดประกรณ์สิทธิ์สารวัตรหนึ่งนะครับยอดประกรณ์คือใคร นะครับเจอกับเพชรท่าหลวงเกียรติจำรูน นะฮะ คู่นี้ยอดประกรณ์นี่ฝีมือสมอง ไอ คิว มวยดีเพชรท่าหลวงบูดุดันนะครับอาวุธหนักแรง นะครับเหลี่ยมตัวดีนะครับผมยอดประกรณ์หยุดไปนาน นะครับยอดประกรณ์หยุดไปนาน ยอดประกรณ์นี่หยุดไปนานเกินนะครับแต่วันนี้ผมมองดูนะฮะ ฝีมือสมอง ไอ คิว มวยน่าจะเอาตัวรอดนะครับแต่ยอดประกรณ์ไม่ชอบใส่ฟันยางชก นะครับส่วนตัวนะครับผมชอบ แต่ผมว่ายอดประกรณ์น่าจะเอาตัวรอดได้นะครับยอดประกรณ์สิทธิ์สารวัตรหนึ่งนะครับ คู่ที่หกครับเฟอร์รารี่แบงค์ทองคำใต้เพชรบุรีครับต่อน้ำหนักครึ่งกิโลให้กับลำน้ำมูลเล็กบัสทุ่งเขาหลวงเฟอร์รารี่เขาในเขียว แข็งแรงนะครับลำน้ำมูลฝีมือสมอง ไอ คิว มวย นะครับมวยคู่นี้น้ำเลี้ยงถึงทั้งคู่เนี่ยผมมองดูสนุกมาก นะครับตัวหนึ่งฝีมือตัวหนึ่งเข่าในนะครับส่วนตัวชอบเฟอร์รารี่นะครับ เฟอร์รารี่เข่าในแข็งแรงกว่านะครับ คู่ที่เจ็ดครับเด่นณัฐพงศ์สายมูลสนุกเกอร์นะครับเจอกับชาติเสืออกิจเกษมความเป็นมวยสมอง ไอ คิว มวยนี่อยู่ที่เด่นณัฐพงศ์ ชาติเสือยาวใหญ่นะครับวันนี้ปล่อยเวทขึ้นมาต่อยสี่สิบเอ็ดกิโลกรัม เด่นณัฐพงศ์ก็เสียเปรียบตัวเล็ก แต่ว่าไม่เสียเปรียบอาวุธมวยนะครับส่วนตัวก็ชอบไปที่เจ้าเด่นณัฐพงศ์ ทรายมูลสนุกเกอร์นะครับ ปิดท้ายท้ายสุดคู่เอกฟ้าสว่างทรายมูลสนุกเกอร์นะครับเจอกับอัจฉริยะออุดอุดร สี่สิบสี่กิโลกรัม สมอง ไอ คิว มวยอยู่อัจฉริยะนะครับฟ้าสว่างบูดุดันอาวุธหนักแรง นะฮะส่วนตัวผมชอบไปที่เจ้าอัจฉริยะออุดอุดรนะครับวันนี้ ผมชอบอาวุธจุกจิกกว่า นะครับเจ้าอัจฉริยะออุดอุดร นี่คือแปดคู่นะฮะ แปดคู่ในรายการศึกสอเปรมบุตรนะครับของทีมงานพอหลักบุญนะครับสนับสนุนโดยทีมงานเพชรยินดี นะครับมาเป็นครอบครัวเดียวกันแอดไปที่ แอท เจ็ดเจ็ด เอส พี บอกว่าโอโคราชแนะนำมาฟังลายเสียงฟรีจาก ทีมงานพี่ขอสุโขทัย นะครับเฮงๆรวยๆทุกท่านสวัสดีครับ